สำหรับคนทำธุรกิจการปิดการขายเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คุณพอรู้หรือไม่ว่าการปิดการขายในโลกออนไลน์ณปัจจุบัน ถ้าจะทำให้ได้ผลทำอย่างไร วิดีโอตัวนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี jump ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีโอกาสที่ดีเลยครับ ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องการปิดการขายให้กับทีมเซลล์ขายรถยนต์ค่ายแบรนด์ดังเลยนะครับ มีคนชมหลายพันคนเลย ผมก็เลยมีความคิดอย่างนี้ครับ ผมน่าจะทำเป็นวิดีโอสั้นๆ ให้กับคุณคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ แล้วก็มีทีมงานน้องๆทีมเซลล์เป็นทีมขายเนี่ยนำเอาหลักการการปิดการขายออนไลน์ เอาไปใช้ดูนะครับ ลองลองดูว่าคุณอาจจะเห็นภาพมากขึ้น เพื่อจะช่วยการทำธุรกิจของคุณครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ผมขอเริ่มแบบนี้นะครับ การปิดการขายออนไลน์ณปัจจุบันเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยมันเป็นกระบวนการไม่ใช่เทคนิคนะครับ ในโลกออนไลน์ณปัจจุบันเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะเช็คข้อมูลเปรียบเทียบราคา ดูความน่าเชื่อถือของคนขายธุรกิจของคุณเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาแชทใน ไลน์ โอ เอ หรือก่อนที่จะมาพูดคุยกับคุณใน Inbox Messenger ใน Facebook ของคุณนะครับ ดังนั้นการโฟกัสแค่เทคนิคการปิดการขายการคุยกับลูกค้าแล้วก็ปิดการขาย ผมคิดว่ามันแคบและก็ไม่เพียงพอต่อไปครับ สิ่งที่คุณควรจะโฟกัสเนี่ยคือกระบวนการทั้งกระบวนการเลยนะครับ process ตลอดเลย ตั้งแต่ลูกค้าเห็นสินค้าหรือธุรกิจของคุณ ลูกค้าเช็คข้อมูลกับคุณแล้วแล้วค่อยเข้ามาแชทกับคุณใน ไลน์ โอ เอ หรือใน Facebook นะครับ คุณจำเป็นต้องเข้าใจ customer journey เส้นทางของลูกค้าที่เขาเดินเข้ามาหาคุณ แล้วค่อยๆเพิ่มเติมข้อมูลที่ลูกค้าต้องการตลอดเส้นทาง customer customer journey ที่จะเข้ามาหาคุณครับ ถ้าคุณซื้อไอเดียผมนะครับ เมื่อคุณเข้าใจว่าพฤติกรรมของลูกค้าของคุณเนี่ยมีการเปลี่ยนไป กระบวนการการปิดการขายที่คุณใช้อยู่ก็ต้องเปลี่ยนตามครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ สี่ ขั้นตอนที่จะเป็นกระบวนการในการปิดการขายออนไลน์ของคุณนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือเปิดด้วยออนไลน์ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายรายละเอียดนะครับ ขั้นตอนที่สองบ่มเพาะ prospect prospect ก็คือลูกค้าเป้าหมายมุกคนลูกค้ามุ่งหวังของคุณนั่นเอง ขั้นตอนที่สามคือทำให้เขาตัดสินใจซื้อ แล้วขั้นตอนที่สี่ทำให้ลูกค้าบอกต่อ ข้อที่หนึ่งเปิดด้วยออนไลน์ ความหมายก็คือไม่ว่าคุณจะ มีเทคนิคการขายการปิดการขายที่เก่งขนาดไหนนะครับ ถ้าลูกค้าบนโลกออนไลน์ค้นหาคุณไม่เจอนี่ อย่าพูดถึงการปิดการขายเลยครับ แม้กระทั่งคุณจะพูดคุยกับลูกค้าก็ยังเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นคุณจำเป็นต้องศึกษาดูครับว่าลูกค้าบนโลกออนไลน์ของคุณเนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่แถวแถวไหน อยู่บน Facebook อยู่บน ไอ จี อยู่บน YouTube บนบนเว็บไซต์หรือ ไลน์ โอ เอ แล้วคุณก็พยายามที่จะต้องสร้างภาพลักษณ์ตัวตนของคุณ ภาพลักษณ์ธุรกิจของคุณให้ลูกค้ารับรู้ครับนำคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์ต่อ prospect ของคุณเนี่ยเข้าไปในระบบครับ เพื่อที่จะดึงความสนใจของลูกค้า ดึงเขาให้เข้ามาในกระบวนการการปิดการขายของคุณที่คุณสร้างขึ้นมาครับ ข้อที่สอง การบ่มเพาะ prospect การปิดการขายบนโลกออนไลน์เนี่ยผมให้น้ำหนักกับการบ่มเพาะ prospect ไอ้ขั้นตอนนี้มากที่สุดเลยนะครับ เพราะธรรมชาติของการขายออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วลูกค้าไม่มีโอกาสที่จะเห็นสินค้าจริงๆนะครับ ไม่มีโอกาสที่จะมาสัมผัสสินค้าจริงๆ สิ่งที่ลูกค้าทำได้ก็คือ เขาต้องพยายามเปรียบเทียบข้อมูล ดูวิดีโอ เปรียบเทียบภาพ พูดคุยแชทกับคุณเพื่อจะสร้างความมั่นใจแล้วเขาค่อยตัดสินใจซื้อ ดังนั้นการบ่มเพาะ prospect ที่ถูกต้องเนี่ยจะเป็นวิธีที่จะเพิ่มน้ำหนักให้ลูกค้ามีโอกาสตัดสินใจซื้อสินค้ากับคุณมากขึ้นครับ ขอให้คุณเน้นการฟังสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็พยายามเน้นการค้นหาว่าลูกค้ามีปัญหาอย่างไร แล้วก็พยายามแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยสามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้นะครับ คุณอย่าลืมนะครับ การตลาดออนไลน์เราสู้กันด้วยข้อมูล เราสู้กันด้วยภาพ เราสู้กันด้วยวิดีโอ เราสู้กันด้วยเรื่องราว ดังนั้นเวลาที่คุณบ่มเพาะลูกค้าเนี่ยขอให้คุณใช้คอนเทนต์เหล่านี้เพื่อจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า เพื่อจะแสดงให้เขาเห็นว่าสินค้าหรือบริการของคุณสามารถแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ครับ
ก่อนไปต่อนะครับผมขอแทรกนิดเดียวครับ ถ้าคุณยังไม่ subscribe ช่องของเรานะครับ รบกวนกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเราจะได้ส่งวิดีโอไปให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ถ้าคุณ subscribe อยู่แล้วก็รบกวนกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอตัวนี้ แต่ถ้าคุณไม่ชอบเลยก็รบกวนกดไลค์รัวๆครับ
คีย์สำคัญของขั้นตอนการบ่มเพาะนะครับ ก็คือให้คุณนำเสนอคอนเทนต์ที่เป็นประโยชน์สำหรับลูกค้านะครับ และคีย์สำคัญก็คือคุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องครับ เพราะโดยธรรมชาติของลูกค้าเนี่ยต่างต่างลูกค้ามีต่างจิตต่างใจกันนะครับ บางลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อเร็ว บางลูกค้าก็ตัดสินใจซื้อช้า แล้วก็บางธุรกิจบางสินค้าเนี่ยลูกค้าลูกค้าใช้เวลามากกว่า หก เดือนในการตัดสินใจอีกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติการตัดสินใจของลูกค้าเนี่ยมันจะช่วยคุณไม่ด่วนสรุปว่าคุณไม่มีความสามารถที่จะปิดการขายนะครับ มันจะช่วยคุณทำให้คุณอย่าเพิ่งท้อเร็ว คุณต้องอดทนอยู่กับมัน การบ่มเพาะลูกค้าอย่างต่อเนื่องจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถมียอดขายได้อย่างสม่ำเสมอตลอดช่วงเวลาเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อในความเห็นของผมนะครับในการขายออนไลน์สมัยใหม่เนี่ยถ้าคุณได้ทำการบ่มเพาะลูกค้าได้ถูกต้องตามกระบวนการนะครับเริ่มตั้งแต่สร้างภาพลักษณ์สร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าแล้วก็สามารถที่จะแสดงให้ลูกค้าเห็นได้ว่าคุณสามารถแก้ปัญหากับเขาได้คุณได้เคลียร์คำถามที่เป็นคำถามคาใจของลูกค้าที่เขาไม่อยากจะตัดสินใจซื้อถ้าคุณทำได้ครบหมดแล้วเนี่ยพอมาถึงการตัดสินใจถึงขั้นตอนการตัดสินใจซื้อของลูกค้าแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้ากับบริการของคุณด้วยตัวเขาเองนะครับคุณอาจจะเสริมด้วยการใช้เทคนิคการปิดการขายนะครับเพื่อจะเร่งการตัดสินใจซื้อของลูกค้าเช่นมีการนำเสนอโปรโมชั่นแต่ต้องบวกไปด้วยเงื่อนไขเวลานะครับภายในอาทิตย์นี้ภายในสิ้นเดือนนี้พร้อมโปรโมชั่นอะไรพิเศษบางอย่างหรือจะใช้เทคนิค remarketing ในการที่จะ นำส่วนโปรโมชั่นหรือข้อเสนอพิเศษเนี่ย ไปแสดงซ้ำในกลุ่มคนที่เป็น prospect ของคุณนะครับถ้าคุณเข้าใจคำว่า remarketing นะครับหรือคุณจะอาจจะใช้การทำ broadcast ใน ไลน์ โอ เอ นำเสนอข้อเสนอแบบว้าวเลยนะครับในกลุ่มคนที่คุณกำลังบ่มเพาะอยู่ครับขั้นตอนที่สี่ทำให้ลูกค้าบอกต่อในการขายของออนไลน์สมัยใหม่นี่นะครับถ้าคุณปิดการขายได้เนี่ยคุณก็ happy ระดับหนึ่งแต่ถ้า คุณพบว่าลูกค้าเนี่ยไปบอกต่อให้เพื่อนของเขาให้ญาติของเขาเนี่ยมาซื้อสินค้ากับคุณเนี่ยคุณจะ happy สุดๆครับขอให้คุณจำไว้อย่างนี้นะครับว่าลูกค้าบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อเจ้าของแบรนด์นะครับคุณยิง ad โฆษณาไปหาลูกค้าบอกว่าสินค้าคุณดีบริการคุณดีเขาก็ยังไม่เชื่อนะครับสิ่งที่เขาเชื่อก็คือเขาเชื่อเพื่อนๆของเขาเขาเชื่อคอมเมนต์ใน Facebook รีวิววิดีโอวิดีโอรีวิวใน YouTube หรือกระทู้ในพันทิปครับดังนั้นถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้าของคุณเนี่ยบอกต่อบนโลกออนไลน์ได้มันจะเป็นอิทธิพลอย่างมากๆเลยที่จะทำให้คนอื่นๆเข้ามาติดต่อซื้อสินค้าบริการกับคุณ ดังนั้นในขั้นตอนหลังการขายให้คุณเนี่ยพยายามติดต่อลูกค้าที่คุณขายสินค้าได้แล้วเนี่ยนะครับอาจจะติดต่อเขากลับไปเพื่อให้บริการเขาต่อและทำให้เขารู้สึกว่าคุณให้บริการเกินความคาดหวังของเขาเพื่อจะทำให้เขาเนี่ยไปบอกต่อคนรอบๆข้างเขาเองและในระหว่างการขายเนี่ยให้คุณพยายามหาโอกาสปฏิสัมพันธ์กับคนรอบๆข้างของลูกค้านะครับเพื่อทำการขายข้ามช็อตเพื่อคนเหล่านั้นจะเป็นลูกค้าของคุณในอนาคตครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าคุณจะมีไอเดียอะไรบางอย่างในการนำไปปรับใช้กับวิธีการขายของคุณนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้เลยนะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ